ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด afk000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ โอเค ผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยที่ชื่อว่า SoulLandNewWorld นะครับเป็นเกมประเภท MMORPG บนมือถือเนาะตัวเกมนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะมีทั้งคนชอบ คนไม่ชอบแล้วคนก็ที่รู้สึกเฉยๆประมาณนี้เนาะและเดี๋ยวผมจะมาเล่าความรู้สึกของผมนะจากเล่น closed beta วันแรกละกันว่าตัวเกมเนี่ยมันถูกโฉลกกับผมหรือเปล่านะครับหรือว่าตัวเกมเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอะไรอย่างไงละกันนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวเกมเนี่ยมันออกแบบมาเป็น MMORPG เพราะฉะนั้นตัวเกมมันบังคับต้องเล่นกับผู้เล่นอื่นนะครับบาง dungeon นะครับเราอาจจะได้เล่นคนเดียว อย่างเช่น dungeon ที่เขียนว่าเดี่ยว บาง dungeon ก็ต้องเล่นเป็นทีม ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าบางทีข้อเสียและข้อดีของมันเนี่ยคือไอตัวเล่นทีมนี่แหละ มันจะทำให้เราผ่านด่าน dungeon ง่ายขึ้นด้วย แต่ปัญหาหลักเลยที่เจออันดับแรก ถ้าเพื่อนไม่กดเริ่มเราจะไปไม่ได้ บางทีหาห้อง 5 นาที ไม่ใช่ว่าหาคนไม่เจอนะ แต่แม่งเพื่อนไม่ยอมกดตกลง ประมาณนี้อันนี้คือเจออันแรกเลยนะครับ แล้วก็ dungeon ตัวของแบบทีมเนี่ย มันจะมี mechanic ที่น่าสนใจเพิ่มเข้ามาอย่างเช่นบางอันเราต้องไปไล่ตีเห็ดตีบางอย่างให้แตกถึงสามารถไปตีบอสได้บาง dungeon เราก็ต้องเดินหลบสิ่งกีดขวางประมาณนี้ ซึ่งเกม MMORPG เนี่ยมันเป็น mechanic นี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องทำใจแล้วกันว่าตัวเกม ตัวของ Soul Land New World เนี่ยใครที่อยากเล่นชิลๆคนเดียวเนี่ยนะครับแบบพวก Ragnarok ที่อ่านเล่นไปเลยคนเดียวก็อาจจะไม่ได้นะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีหลายโหมดก็คือเป็น quest ประจำวันใช่ไหมdungeon ประจำวัน dungeon เลื่อนขั้น หรือว่าตัวของท้าดวลเนี่ยจะเป็น PVP ซึ่ง PVP เนี่ย มันรู้สึกว่าอีนุงตุงนางเกินไปนะครับ แล้วก็ mechanic ในการไล่ตีของเขาเนี่ยมันยังไม่ได้สุดเท่าไหร่ พูดง่ายๆคือมันยังออกแบบเกมมาได้ดีไม่พอนะครับ คือนัวกันประมาณ 10 กว่าคนของแต่ละฝั่งนะรวมกันประมาณ 20 กว่าคนน่ะตีกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มคือไม่รู้ว่าใครเป็นใคร อยู่ๆแม่งเกิดมาแล้วเราเกิดข้างหลังเขา เขาเกิดข้างหลังเรา แล้วก็ตีกันอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วกันไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้น PVP เนี่ย ผมมองว่ามันยังรู้สึกแปลกๆอยู่นะในอันนี้ในมุมมองของผมเองแล้วกันเนาะแล้วก็ถ้าถามว่าตัวเกมเนี่ย ผมชอบหรือเปล่านะครับ ซึ่งต้องย้อนกลับไปประมาณ 10 กว่าปีก่อนเนาะสมัยตัวของ l a c PC นะครับตัวของคาบาว PC แล้วก็ตัวของโยกัง PC อะไรอย่างเงี้ยซึ่งสมัยก่อนนะผมชอบเกม MMORPG มากๆนะครับ แต่พอเวลามันผ่านไปไอ้พวก MMORPG มันเอาเข้ามาในมือถือแล้วมันทำได้ดีไม่พออ่ะกลายเป็นว่าเราก็รู้สึกเฉยๆไป เพราะว่ามันก็มีอีกหลากหลายเกมเกม Turn Based เกม พวก IDLERPG ใช่ไหมเกมแบบ Action RPG อย่างเงี้ยซึ่งมันทำได้ดีกว่า ผมก็เลยไปชอบเกมพวกนั้นมากกว่า ซึ่งกลายเป็นว่าพอเรามาลองเล่นดูอ่ะมันก็รู้สึกเฉยๆสำหรับผมนะ ไม่ได้แย่ไม่ได้ดี แล้วก็รู้สึกเฉยๆแล้วกันนะครับในตัวเกมนี้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่ว่า mechanic ของเขาเนี่ย ออกแบบมาได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่าตัวเกมเนี่ยสังเกตมันจะมีตัวของสหายใช่ไหมครับ ซึ่งสหายเนี่ยใส่ไปพร้อมกับเราได้ 2 คนในการลง dungeon แบบเดี่ยวใช่ไหมหรือว่าทำ quest ประมาณนี้ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะก็คือเราต้องพัฒนาตัวละครที่เป็นสหายของเรา ถ้าใครเติมเยอะหน่อยก็สามารถผ่าน dungeon ไปได้ง่ายๆใช่ไหมแต่ปัญหาคือ dungeon บางดันหรือว่าการ PVP อย่างเงี้ยมันจะบังคับห้ามลงตัวของสหายของเรา เพราะฉะนั้นอันนี้คือต้องทำใจไว้เลยว่าบางทีเราเอาไป PVP อย่างเงี้ยสหายที่เราปั้นเต็มอย่างเงี้ยคือไม่ได้ใช้นะครับ เราต้องใช้ตัวละครของเราอย่างเดียว เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมี mechanic อย่างอื่นเข้ามา อย่างเช่นพวกตัวของพลังภายในอย่างเงี้ยที่เป็นตัวของหนังสือทำให้เราแบบว่าสามารถแบบเล่นสงเล่นสายอย่างอื่นได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะไป หลากหลายอีกอย่างหนึ่งตรงที่ตัวของอัญเชิญการ์ด ไอ้พวกอัญเชิญการ์ดอย่างเงี้ยสังเกตว่าถ้าเราอัญเชิญเนี่ยมันจะได้มาเป็นตัวของการ์ด skill นะครับตัวนี้ระดับ SSR ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับ มันสามารถอัปเกรดเป็นระดับ UR ได้ทุกการ์ดนะครับ และเมื่ออัปเกรดเป็นระดับ UR ได้แล้วอ่ะนะครับ เรื่องของสายเนี่ยเราไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนสายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คือเราอาจจะใส่ไปก่อนแล้วค่อยอัปเกรดให้มันเป็นตัวของระดับแบบว่า UR ในภายหลังแล้วก็ค่อยเลือกสายเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับนะประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ตัวเกมอ่ะมันจะมีระบบวงแหวนวิญญาณ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้หลากหลายเพิ่มขึ้น เพราะว่ามันจะมีตัวของตัววิญญาณ วงแหวนวิญญาณที่มันแบบ ตัวนี้นี่จำลองครับ สังเกตเนี่ยเราสามารถปลดล็อก ตรงนี้นะครับ แล้วเราสามารถเอาไปใช้เป็นวงแหวนของเราได้ด้วยเนาะสังเกตมันมีหลายสายนะครับนี่อันนี้คือวงแหวนที่1นะวงแหวนที่2วงแหวนที่3 4 5 6 7สูงสุดคือ8นั่นเองนะครับมันก็จะเป็น skill ที่เราสามารถเลือกใช้ได้นั่นเองนะครับอย่างเช่นวงแหวนที่1อย่างเงี้ยนะครับตัวนี้เราก็สามารถเอาไปใส่วงแหวนตรงนี้ของเราได้มันก็จะเป็นฟังก์ชันใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาที่จะสามารถฟื้นฟูเลือดให้เราได้หรือว่าถ้าเราไม่ชอบเราก็สามารถเปลี่ยนอันอื่นได้นะ ประมาณนี้เนาะความหลากหลายมันก็จะเพิ่มขึ้นแต่มันก็ยังไม่ได้สุดอยู่ดีในมุมมองของผมแล้วกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชอบเลยแล้วก็คราวนี้มาพูดถึงเรื่องความเกลือเนี่ย อัตรา การออกตัวละครนะครับระดับ SSR เนี่ยคือประมาณ 1.6% ตัวละคร rate up คือ 0.8 นะอย่างเช่นถังซานค้อน 0.8 ใช่ไหมเพราะฉะนั้น rate ของมันเนี่ยก็ เกลืออยู่แต่ไม่ได้สุดนะครับเพราะว่าบางเกมก็ 0.5 ใช่ไหม บางเกมที่ rate ออกดีๆหน่อยก็ประมาณ 5% หรือว่า 3.5% rate เกมนี้คือ SSR ออก 1.6 ก็อยู่ในระดับกลางๆแล้วกันนะครับนะไม่ได้แบบโอ้โห แบบ buff เขาอะไรขนาดนั้นนะครับหลักๆก็ประมาณกลางๆแล้วก็เกมนี้ทำดาวตัวละครผมมองว่าค่อนข้างง่ายนะผมได้ตัวละครถังซานมาจาก event quest 2ตัวใช่ไหมถังซานคอนนะครับแล้วก็ได้ตัวละครซ้ำอีก4ตัวผมสามารถทำถังซานคอนขึ้น4ดาวแดงได้ต้องบอกก่อนว่าการอัพดาวขึ้นเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้ตัวละครซ้ำในตอนแรก เราไปที่ตัวของ นี่ทะลวงครับทะลวงเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยสังเกตนะครับมันต้องอัพ1 2 3 4 5เพื่อขึ้นดาวใช่ไหมเราจะต้องใช้ตัวนี้ครับ ในการอัปเกรด1 2 3 4ปุ๊บได้ skill ใหม่ใช่ไหมและเราอัพอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเราใช้10เม็ดปุ๊บ เราก็สามารถทำดาวได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปใช้เศษตอนที่เท่าไหร่วะนะครับ นี่ใช้ 20 ใช่ไหมนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปลดล็อกต่อนะมันจะเริ่มไปใช้ตอนดาวที่ 3 ครับ ประมาณนี้ดาวที่ 3 กับดาวที่ 5 มั้ง ถ้าเป็นตัวละครระดับ SSR ใช้ 50 เศษ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยผมเลยสามารถอัพถังซานคอนเนี่ยมาได้ค่อนข้างไกลอะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นการขึ้นดาวช่วงแรกเนี่ยก็ไม่ได้ยากมาก อันนี้ถือว่าดีเหมือนกันเนาะ บางคนเปิดได้ SSR มาอยากทำดาวบางเกมแม่งต้องมีตัวซ้ำอย่างเงี้ย1ตัว 2 ตัวอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตัวเกมนี้ก็เราได้ตัวละครซ้ำมา 1 ตัวเนี่ยเราก็ขึ้นดาวประมาณ 4 ดาว 5 ดาวได้แล้วค่อนข้างโอเคเลยในการทำดาวเนาะ ก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ในวันแรกเนี่ยผมมองว่ามันจะประมาณนี้นะครับ ในส่วนตัวของผมและการส่วนตัวผมเนี่ยเซ็งอย่างเดียวเลยคือ การลง dungeon แบบทีมที่แม่งเอ้ยรอคนอย่างนานนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบหาคนไม่ได้นะคนไม่กด แบบ สมมุติเรากดลง dungeon ใช่ไหมมันจะมีแบบ 4 คนที่กด พร้อมอีกคนหนึ่งไม่กดก็ไม่ได้ไปมันจะมาเซ็งตรงนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตรงนี้และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้ dungeon ธรรมดาเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกในอนาคต dungeon 12 คนอย่างเงี้ย raid boss อย่างเงี้ยมันต้องมีตี้เผลอๆต้องคุย Discord ด้วยซ้ำว่าเอ้ยเราต้องวิ่งแบบไปตีตรงเสานี้ก่อน ต้องไปหลบตรงเสานี้เพื่อตีให้ได้ฮิวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะแบบถ้าใครเล่นคนเดียวเนี่ยผมการันตีได้เลยว่าไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของเพื่อนๆแล้วกันเนาะว่าตัวเกมเนี่ยมันถูกโฉลกเราหรือเปล่า บางคนอาจจะชอบ บางคนอาจจะไม่ชอบ บางคนอาจจะเฉยๆ ส่วนตัวผมก็รู้สึกเฉยๆไม่ได้แย่นะครับเนาะถังซานก็รู้สึกว่ามันเป็น IP ซีรีส์ที่แบบดันผมขึ้นมา ผมก็เล่นแม่งทุกภาคนั่นแหละมีภาคไหน แล้วก็ผมจะแนะนำละกันเผื่อใครไม่ชอบตัวของ SoulLandNewWorld ตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีเกมเปิดใหม่พรุ่งนี้วันที่ 25 กันยายนนะครับเป็นเกม Turn Based ที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดในตอนนี้แล้วคือเกมตัวนี้ครับ เปิดวันที่ 25 กันยายนพรุ่งนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นเซิร์ฟจีน แต่ว่ามันเป็นอายุ 16 ปีบวก ซึ่งสามารถดาวน์โหลดใน TapTap หรือว่าตัวของ Cool App หรือว่า Bilibili ก็ได้นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ผมเคยเล่นแล้ว ตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นเกมประเภท Turn Based IDLERPG ที่แบบแม่งภาพคือมาจากอนิเมะแบบ เลย แล้วตัวเกมมันมีการแปลงร่างวงตัวของกายแท้วิญญาณยุทธด้วย ทุกตัวละครแปลงได้ครับ ถ้าอัปเกรดประมาณ 2 ดาว 2 ดาวเนี่ยมันจะเริ่ม turn 2เนี่ยจะสามารถแปลงร่างได้ เดี๋ยวให้ดูแต่ละตัวละครมันจะมีการแปลงร่างด้วยนะครับ ซึ่งพอแปลงร่างเสร็จ skill การโจมตีธรรมดาก็เปลี่ยนไป skill ulti แม่งก็เปลี่ยนไปด้วยอันเนี้ยเห็นไหมเสี่ยวอูเนี่ยแปลงร่างครับเนี่ยแต่ละตัวละครเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม บางตัวละครอย่างเช่นมู่ไปก็จะมี stand อยู่ข้างหลังด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าเกมเนี้ยสำหรับผมนะ ผมรอเข้าไทย เดี๋ยวผมจะเล่นพรุ่งนี้เลย เพราะว่าผมลองเล่นทดสอบรอบก่อนแล้วนะครับ คือชอบเกมนี้มากๆ แล้วก็มันจะเปิดจริงแล้วอะไรประมาณนี้ อันนี้คือพรุ่งนี้เลยนะครับ แล้วก็มันจะมีอีกเกมหนึ่งที่เป็นตัวของถังซาน 3D Open World ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นถังซาน 3D ในรูปแบบของ Genshin Impact คือเป็นโมเดลของถังซาน 3D เลยอะแต่ว่าตัวของ Mechanic เนี่ยคือเป็นแบบว่าเป็นตัว เกนชินเลยอันนี้นะครับ ซึ่งมีการทดสอบแค่รอบเดียวนะ ขอย้ำทดสอบรอบเดียวนะครับ เอาแค่1,000คนนะครับ อันนี้คือตัวเกมแบบ gameplay จริง ๆ ของเขาเลยนะเดี๋ยวเพิ่มเสียงหน่อยอู้ชิบหาย
大陆猎魂世界。可以看 到啊，
sorry sorry นะครับ หูเกือบแตก
在6月份就已经成立了相应的贴吧，估计那时候是属于内测阶段，
นี่นะครับ อันนี้คือ mechanic ของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ผมคิดว่าตัวเกม
关注的人和帖子都比较少，
ถังซาน 3D M
而且现在贴吧目前 都是非官方人员，
ตัวของ Open World ตัวเนี้ย น่าจะเป็นการเล่นคนเดียวเหมือนเกนชินนะ
开盒论坛里也没有相应的官方群，
แล้วก็ถ้า
所以我们只能继续等消息了。
เอาเพื่อนมาร่วมตี้ด้วยเนี่ยอาจจะเป็นการจอยเซิร์ฟเวอร์กันซะมากกว่าเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยเล่นๆก็ไม่เห็นกันเลย
但是不管怎么说呢，目前已经有了首次测试和实际PV 展示，
เนี่ย
估计距离下次见面也 就不远了。
เล่นหมาหงจิ้นอยู่ skill skill นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวเป็นอาจารย์เอ้อหลงได้อย่างเงี้ยไอ้เชี่ยเกมเนี้ย
总体来说，对于动作类的斗罗游戏，我还是非常期待的。
รอคอยลอยคอของจริงครับเกมเนี้ยนะครับ
因为斗罗IP 从2008 年开始连载更新，
บอกเลยว่าเอ้ย ของจริงนะครับ
我印象中的第一款斗罗游戏是异侠网的放置类游戏，
บางตัวละครก็เก่งเก่งแบบขี้โม้ขี้โม้จัดๆเลยก็คือ เทพกระบี่เฉินซิน skill แบบเวอร์วังอลังการ skill หลายช็อตมากตัวละครที่เหมือนจะเก่งนะครับในตัวของถังซาน 3D อย่างเช่น
到现在已经推出了无数款的斗罗IP 游戏，但是依旧无法逃脱策略和回合的囚笼，也只有不如魔兽争霸的地图、
ถังซานค้อนถังอินอย่างเงี้ยเติม 500,000 ถึงสามารถทำ5ดาวแดงได้อย่างเงี้ย
我的世界的模组能做出来其他类型的游戏，可以说是非常遗憾的。
ในภาคนี้ก็เหมือน skill ยังไม่ครบนะครับ
现在有了动画版斗罗作为参考，
มีแค่ skill เดียวเพราะฉะนั้นเขาอาจจะต้องแบบปรับ
和魂师对决进行探路，
อะไรหลาย ๆอย่างซึ่งคิดว่า
在这一代的游戏质量和体量方面应该没有多大的问题。
น่าจะได้เล่นปี 2025 นะครับโมเดลสังเกตนะครับแม่งคือถังซาน
但是很可惜啊，
3D เลย
本次新游是网游MMO 玩法，
นะครับนี่ costume เนี่ยอันนี้ก็ถังซาน 3D เลย
那就说明它离不开长期的养成、
มาหมดนะเพราะฉะนั้นตัวนี้แหละนะครับที่ลอยคอรอคอยอีกหนึ่งเกมแล้วกันเนาะก็หลักๆเนี่ยจะประมาณนี้แล้วกัน
氪金抽卡。
เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเนี่ย อาจจะไปรอเล่นเกมตัวเนี้ยในวันพรุ่งนี้อีกทีนึง แต่ว่าตัวของถังซาน SoulLand New World เนี่ยก็ยังจะเล่นนะครับ เปิด Open Beta ผมก็เล่นเหมือนเดิมแต่อาจจะไม่ได้เล่นแบบจริงจังอาจจะเป็นสายฟรีอะไรก็ว่ากันไปเพราะว่า
月卡通行证以及各种氪金礼包来拉战力培养角色了。
ผม
但是既然猎魂世界已经做成网游了，
ขี้เกียจเล่นเกมที่มันจำเป็นที่จะต้องรอคนเยอะๆ
那我也就只能谈谈。
5คนอย่างเงี้ย12 คนต้องรอระยะเวลาในการรวมตี้ ซึ่งมันไม่ได้เป็นเหมือนสมัยเด็กอายุ 10 กว่าปีก่อนที่แบบมีเวลารอเล่นไง อันนี้แม่งต้องมานั่งรอเล่นพร้อมกันนี่คือบอกเลยว่าไม่พร้อมนะครับนะก็หลักๆคือจะประมาณนี้เลยกัน อันนี้คือความเห็นส่วนตัวของผมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แบบว่าเพื่อนๆอาจจะชอบหรือไม่ชอบอันนี้ก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันเพื่อนๆลองคอมเมนต์ได้ว่าเพื่อนๆชอบตัวเกม Soul Land New World ไหมอะไรประมาณนี้ก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์สวัสดีครับ
目前来讲，我比较在乎的几个重点，第一点就是武魂战神方面，不知道本作的武魂战神是像魂师对决一样